ประเพณีแห่เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนมรดกทางภูมิปัญญาวัฒนธรรมประจำจังหวัดสมุทรสาครประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยความเห็นชอบของคณะกรรมการส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรสาครเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าพ่อหลักเมืองเสมือนหลักชัยรวมนำชัยให้เจริญรุ่งเรือง เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครถือเป็นเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองที่ชาวสมุทรสาครทุกหมู่เหล่าให้ความเคารพนับถือเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจในอันที่จะปกป้องรักษาผู้คนพลเมืองให้แคล้วคลาดปลอดภัยเจริญรุ่งเรืองทุกๆปีในวันโงอวยจับอีกหรือวันที่ สิบเอ็ด เดือน ห้า ตามปฏิทินจีน ชาวสมุทรสาครจะร่วมกันจัดงานประเพณีแห่เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครรวมทั้งสิ้น ห้า วัน ห้า คืน ซึ่งประเพณีแห่เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครมีลักษณะเฉพาะที่แสดงถึงอัตลักษณ์ของมรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรม ซึ่งลักษณะเด่นของประเพณีที่เด่นชัดด้านความเชื่อเป็นสี่พิธีกรรมได้แก่ หนึ่ง พิธีอัญเชิญกระถางธูปเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครประดิษฐานหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร สอง พิธีกรรมการแห่เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครทั้งทางบกและทางน้ำ สาม พิธีกรรมสักการะเจ้าพ่อหลักเมืองในวันเกิดเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร สี่ พิธีกรรมการอัญเชิญเจ้าพ่อหลักเมืองเข้าไปในศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร สำหรับลักษณะเด่นของความเชื่อเกี่ยวกับประเพณีแห่เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครมีความโดดเด่นในหลายประการประกอบด้วย หนึ่ง ความเชื่อเรื่องการเข้าร่วมขบวนแห่เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครจะทำให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นธุรกิจเจริญรุ่งเรืองมีสุขภาพแข็งแรง สอง ความเชื่อเรื่องการอัญเชิญกระถางธูปองค์เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครชาวจีนในจังหวัดสมุทรสาครมีความเชื่อว่ากระถางธูปเป็นตัวแทนขององค์เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร สาม ความเชื่อเรื่องพิธีกรรมการอัญเชิญเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครแห่ทางบกและทางน้ำพบว่าประชาชนจังหวัดสมุทรสาครมีความเชื่อการแบกเกี้ยวว่าหากใครได้แบกเกี้ยวดังกล่าวจะเป็นสิริมงคลแก่ตนเองผู้ใดที่เจ็บป่วยไม่สบายก็จะหายอธิษฐานสิ่งใดก็จะสมตามความปรารถนา สี่ ความเชื่อเรื่องการตั้งโต๊ะเครื่องเซ่นไหว้เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครตลอดสองข้างทางที่ขบวนแห่เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครเคลื่อนขบวนผ่านซึ่งประชาชนจังหวัดสมุทรสาครมีความเชื่อว่าจะเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว ห้า ความเชื่อเรื่องการนำธูปใหม่แลกกับธูปที่ปักในกระถางธูปเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครในขบวนแห่และธูปที่บูชาองค์เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครในคืนสุดท้ายของการจัดงานโดยการนำธูปเล่มใหม่มาเปลี่ยนนำกลับไปบูชาที่บ้านมีความเชื่อว่าหากผู้ใดได้นำธูปที่บูชาองค์เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครไปบูชาที่บ้านเปรียบเสมือนการอัญเชิญองค์เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครจะเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว หก ความเชื่อเรื่องการใช้ขนมถ้วยฟูสักการะเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครชาวจีนในจังหวัดสมุทรสาครมีความเชื่อว่าการสักการะด้วยขนมถ้วยฟูจะทำให้กิจการการค้าเจริญงอกงามรุ่งเรืองเฟื่องฟู เจ็ด ความเชื่อเรื่องสรรพสิ่งห้าชนิดสักการะเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครได้แก่ปลาเป็ดไก่ตับหมูหรือกุ้งประชาชนชาวจีนในจังหวัดสมุทรสาครมีความคิดเห็นว่าเป็นเครื่องสักการะที่ปฏิบัติสืบทอดกันมา แปด ความเชื่อเรื่องการใช้ขนมท้อแดงสักการะเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครชาวจีนในจังหวัดสมุทรสาครมีความคิดเห็นว่าเป็นเครื่องสักการะที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาการสักการะด้วยขนมท้อแดงจะทำให้มีอายุยืนยาวการใช้ผลไม้ห้าชนิดสักการะเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครสามารถใช้ผลไม้อะไรก็ได้แต่ที่ขาดไม่ได้คือส้มชาวจีนในจังหวัดสมุทรสาครมีความเชื่อที่ว่าส้มหมายถึงโชคลาภ สิบ การสักการะโดยใช้เครื่องกระดาษเงินกระดาษทองชาวจีนมีความเชื่อว่าคนเมื่อตายไปแล้วจะไปอยู่อีกภพหนึ่งลูกหลานจึงต้องส่งเงินทองไปให้ผู้ตายใช้ซึ่งการใช้เครื่องกระดาษเงินกระดาษทองสักการะเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครก็เพื่อส่งเงินทองไปให้เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครได้ใช้อีกภพหนึ่งและเมื่อเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดสมุทรสาครได้รับแล้วจะส่งผลให้ผู้มาสักการะบูชาร่ำรวยมั่งมีเงินทอง วันแรกของงานประเพณีแห่เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครในฐานะพ่อเมืองจะเป็นประธานในการอัญเชิญพระพุทธรูปและกระถางธูปเจ้าพ่อหลักเมืองออกมาประดิษฐานไว้หน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเพื่อให้ประชาชนได้สักการะบูชารวมทั้งมีการมอบทุนให้กับโรงพยาบาลสถานศึกษาเหล่ากาชาดซึ่งเงินนั้นมาจากจิตศรัทธาของพี่น้องประชาชนที่ได้ร่วมทำบุญให้กับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครส่วนในยามค่ำคืนจะมีการจุดพลุกลางแม่น้ำพร้อมการแสดงอุปรากรจีน วันที่สองของการจัดงานจะมีพิธีกรรมการอัญเชิญเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครแห่ทั้งทางบกและทางน้ำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสมุทรสาครผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรสาครคณะกรรมการบริหารศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครชมรมศิษย์เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครนายกเทศมนตรีนครสมุทรสาครคณะกรรมการจัดงานประเพณีแห่เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครข้าราชการผู้อาวุโสในจังหวัดสมุทรสาครและประชาชนในจังหวัดและต่างจังหวัดสมุทรสาคร โดยคณะกรรมการบริหารศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร คณะกรรมการจัดงานประเพณีแห่เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร สมาชิกชมรมศิษย์เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร สวมเสื้อสีเหลืองแถบสีแดง ซึ่งเป็นเสื้อสัญลักษณ์ของชมรมศิษย์เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร สวมกางเกงสีดำ รองเท้าผ้าใบสีขาว สวมหมวกสีเหลือง ประชาชนทั่วไปที่มาร่วมงาน สวมเสื้อผ้าสีสันสดใสไม่เข้มงวดส่วนดนตรีที่ใช้ในการประกอบพิธีคือกลองและฆ้อง และบรรเลงดนตรีจีนประโคมก่อนการทำพิธีกรรม เครื่องเซ่นไหว้ที่ใช้ในการประกอบพิธีได้แก่ผลไม้ห้าอย่าง เป็นผลไม้อะไรก็ได้ แต่ที่ขาดไม่ได้คือส้ม ภาษาจีนเรียกว่า ไต้กิ หมายถึง โชคลาภ สัตว์ห้าชนิด ได้แก่ หมู ปลา ไก่ เป็ด ปลาหมึก ธูปสามดอก เทียนสองเล่ม ดอกไม้ เช่น ดอกดาวเรือง ภาษาที่ใช้เป็นภาษาไทยปนจีน พิธีกรรมการอัญเชิญเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร แห่ทั้งทางบกและทางน้ำ แบ่งได้เป็นสองขั้นตอน คือ หนึ่ง ขั้นเตรียมการ โดยเวลา เจ็ดนาฬิกา สมาชิกจากชมรมศิษย์เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร เตรียมเกี้ยวสำหรับอัญเชิญเจ้าพ่อหลักเมือง และในทุกปีจะมีการทำพิธีนำตราองค์เจ้าพ่อหลักเมือง ปั๊มลงบนผ้าที่จะใช้ผูกแม่ย่านางเรือทุกลำที่จะเข้าร่วมพิธีแห่เจ้าพ่อหลักเมืองทางน้ำ พิธีนี้ได้ทำขึ้นทุกปีที่มีการแห่เจ้าพ่อหลักเมือง เพื่อความเป็นสิริมงคลกับเจ้าของเรือที่มาเข้าร่วมขบวนแห่ทางน้ำ เพราะเรือประมงทุกลำที่มาร่วมมาด้วยใจ เพื่อองค์เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครที่นับถือ เสร็จแล้วสมาชิกชมรมเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร ทยอยนำธงลงเรือที่จัดเตรียมไว้ เรือที่ร่วมขบวน คือเรือประมงทุกประเภท ทั้งเรืออวนดำ อวนลาก และอื่นๆจำนวนมากมาย มีคนแบกกระถางธูปเจ้าพ่อหลักเมือง ชุดละสี่คน คนแบกเกี้ยวเจ้าพ่อชุดละแปดคน มีการประโคมพิธีด้วยการตีกลอง ตีฆ้อง และจุดประทัด สอง ขั้นประกอบพิธี โดยเวลา เก้านาฬิกา ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสมุทรสาคร ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรสาคร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร นายกเทศมนตรีนครสมุทรสาคร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร คณะกรรมการบริหารศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร ชมรมศิษย์เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร และประชาชน ทำพิธีอัญเชิญเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเป็นประธานในพิธี จุดธูปบูชาองค์เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครหน้าแท่นพิธี เพื่ออัญเชิญเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครลงประทับในเรือ บริเวณศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร โดยขบวนเรือล่องออกจากท่าเรือริมเขื่อนบริเวณศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร ไปขึ้นที่ฝั่งวัดแหลมสุวรรณาราม จากนั้นขบวนแห่เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร ก็เคลื่อนขบวนไปตามถนนถวาย ไปจนถึงวัดช่องลม เพื่อหยุดพักขบวน ซึ่งในฝั่งท่าฉลอมก็มีขบวนแห่จากภาครัฐและเอกชน ขบวนจากนักเรียนของสถานศึกษาต่างๆจำนวนหลายขบวน รวมทั้งขบวนเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร ที่ได้แห่ไปให้ชาวท่าฉลอมได้กราบไหว้ ได้สักการะบูชา โดยผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะพ่อเมือง และผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสมุทรสาคร ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรสาคร ได้ขึ้นรถประพรมน้ำมนต์ให้กับประชาชนกันตลอดเส้นทางการแห่ที่ฝั่งท่าฉลอมนี้ยังมีพิธีกรรมที่น่าสนใจแฝงอยู่ ซึ่งระหว่างเส้นทางก่อนถึงจุดหมาย ขบวนเจ้าพ่อจะต้องหยุดเพื่อทำพิธีที่ศาลเจ้าแม่จุ้ยบวยเนี้ย หรือศาลเจ้าแม่ทับทิม เมื่อขบวนแห่เจ้าพ่อหลักเมืองถึงหน้าศาลเจ้าแม่ทับทิม จะมีลูกศิษย์มาตั้งโต๊ะหมู่บูชาต้อนรับขบวนเจ้าพ่อ เจ้าแม่ทับทิมจะลงไปทำพิธีประพรมน้ำมนต์ให้ศิษย์เจ้าพ่อ และทำพิธีเชือดลิ้นเพื่อนำเลือดไปล้างที่องค์เจ้าพ่อหลักเมือง โดยเชื่อว่าที่ผ่านมามีผู้หญิงที่ร่างกายไม่สะอาดไปถูกตัวท่าน เจ้าแม่ทับทิมจึงทำความสะอาดให้ รวมถึงใช้เลือดประกอบพิธีเขียนฮู้เขียนยัน นับเป็นพิธีกรรมจากความเชื่อที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ส่วนภาคบ่าย ขบวนเรือแห่ทางน้ำจะออกจากวัดช่องลมล่องไปปากอ่าว แล้วผ่านไปยังวัดกำพร้า วัดกกราก และเข้าสู่คลองมหาชัย และขึ้นที่ฝั่งองค์การสะพานปลา โดยขบวนทางบกภาคบ่าย เริ่มเคลื่อนขบวนตั้งแต่องค์การสะพานปลาสมุทรสาคร ไปตามถนนวิเชียรโชดก ผ่านหน้าวัดป้อมวิเชียรโชติการามพระอารามหลวง เลี้ยวซ้ายผ่านหน้าโรงเรียนวัดป้อมวิเชียรโชติการาม ถึงสามแยก เลี้ยวขวาเข้าถนนเอกชัย เคลื่อนผ่านสี่แยกสถานีตำรวจตรงไปผ่านหน้าโรงพยาบาลสมุทรสาคร เลี้ยวขวาเข้าถนนนิคมรถไฟ ถึงสามแยก เลี้ยวขวาเข้าถนนนรสิงห์ ผ่านวงเวียนน้ำพุ ลัดเลาะไปตามซอยต่างๆในตลาดมหาชัย กลับเข้าสู่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร ในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา คณะศิษยานุศิษย์ต่างพร้อมใจกันก้มลงกราบ พร้อมประชาชนจำนวนมหาศาลที่มารอ เพื่อหวังจะได้เข้าไปแลกธูปมงคลจากกระถางธูปเจ้าพ่อหลักเมือง กลับไปบูชาที่บ้านเพื่อความเป็นสิริมงคล เอกลักษณ์ที่เด่นชัดบ่งบอกถึงการแสดงความสักการะด้วยความเลื่อมใสศรัทธาของผู้ที่รอขบวนผ่าน คือการตั้งโต๊ะเครื่องเซ่นไหว้หน้าบ้าน การแลกธูปตลอดเส้นทาง การคุกเข่าเรียงรายทั้งสองฝั่งถนน และยังมีอีกหลายบ้านหลายร้านที่นำประทัดมาแขวนเป็นทางยาว เพื่อจุดรับเสด็จองค์เจ้าพ่อซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่แสดงถึงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือยิ่ง โดยเมื่อเกี้ยวเจ้าพ่อเสด็จผ่าน จะมีคำพูดที่ใช้สืบต่อกันมาจากผู้นำขบวน คือเจ้าพ่อเสด็จแล้ว คุกเข่าแล้วรวย เมื่อได้ยินวลีดังก้อง ทุกคนก็จะพร้อมใจกันคุกเข่ากราบไหว้อย่างเป็นระเบียบ และสิ่งที่พิเศษก็คือตลอดทางจะมีประชาชนจำนวนมากที่นำของมาบริการ ทั้งน้ำดื่ม ขนม อาหาร เพื่อให้ผู้เข้าร่วมขบวนแห่ได้รับประทานระหว่างเดินขบวน นับเป็นพลังแห่งน้ำใจ พลังแห่งความศรัทธาที่ทุกคนร่วมด้วยช่วยกัน เสร็จพิธีแห่เจ้าพ่อหลักเมือง ชมมหรสพในภาคกลางคืน ในช่วงวันที่ สาม และ สี่ ของงานประเพณีแห่เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร จะเปิดให้ประชาชนได้เข้ามากราบไหว้สักการะบูชาเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครได้ตลอดเวลา โดยที่ไม่มีการปิดศาล รวมทั้งยังมีการแสดงอุปรากรจีนทุกคืน เพื่อเป็นการสมโภชองค์เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครด้วยวันสุดท้ายของการจัดงานตรงกับวันโง่อวยจับอีก หรือวันที่ สิบเอ็ด เดือน ห้า ตามปฏิทินจีน ถือเป็นวันคล้ายวันเกิดเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร ในวันนี้จะมีการประกอบพิธีไหว้ตามแบบจีนโบราณ ด้วยสุราน้ำชาและเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆ โดยผู้ประกอบพิธีคือตัวแทนจากตระกูลลิ้ม และมีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยรองประธานที่ทางคณะกรรมการบริหารศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร ได้คัดเลือกไว้รวม เก้า ท่าน โดยสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ คือการผัดหมี่มหามงคล สำหรับใช้ไหว้วันเกิดเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร รวมทั้งการแจกหมี่มหามงคลให้กับประชาชน โดยมีภาคเอกชนจากหลายๆที่มาช่วยกันผัดนับหมื่นกล่อง และซิ่วท้อนับหมื่นลูกหลังจากนั้นจะมีการประมูลสิ่งของมงคลของเจ้าพ่อหลักเมือง เพื่อนำไปบูชาที่บ้าน เพื่อความเป็นสิริมงคล และในช่วงค่ำคืนของงานวันสุดท้าย จะเป็นพิธีปิดงานประเพณีแห่เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร เป็นประธานในพิธี ได้มีการอัญเชิญองค์เจ้าพ่อหลักเมืองกลับเข้าสู่ที่ประดิษฐานภายในศาล ซึ่งถือเป็นการสิ้นสุดการจัดงานประเพณีแห่เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร ซึ่งภายหลังจากการอัญเชิญองค์เจ้าพ่อหลักเมืองเข้าสู่ภายในศาลแล้ว ประชาชนที่มาร่วมงาน ต่างก็พากันแลกเปลี่ยนธูปเจ้าพ่อหลักเมือง เพื่อที่จะนำกลับไปบูชาที่บ้านของตน เพื่อความเป็นสิริมงคลเจริญรุ่งเรือง ประเพณีแห่เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร ได้จัดมาอย่างต่อเนื่องเกือบ หกสิบ ปี จากเดิมเป็นขบวนแห่เล็กๆ ที่มีเพียงการแห่เจ้าพ่อหลักเมืองเพียงอย่างเดียว แต่ด้วยความศรัทธาจึงทำให้ประเพณีแห่เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครยิ่งใหญ่ขึ้น จนเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ระดับประเทศ และความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นจากความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องประชาชนชาวสมุทรสาคร ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชน พ่อค้าแม่ค้า คหบดีที่มาร่วมด้วยช่วยกัน เจ้าพ่อหลักเมือง เสมือนหลักชัย รวมนำชัย ให้เจริญรุ่งเรือง